ถ้าอย่างนั้นผมจะรอคุณหนูอยู่ตรงนี้นะครับ ไปทำธุระให้สบายใจเถอะค่ะ พอดีว่าอาจใช้เวลาสักพักหนึ่ง สมาชิกกิลด์ทุกคนก็ตารางงานเต็มกันหมด ถึงจะน่ารำคาญ แต่ฉันก็ต้องหาปาร์ตี้ไปด้วยอยู่ดี โอ้ย ก็บอกว่าเชื่อผมหน่อยไงครับ อ่ะ คุณคิมมิโซนี่ครับ ตาระดับ คิมมิโซ มีเหตุผลที่จะไปกับชินซังฮยอนโดยบังเอิญพอดี กฎข้อบังคับที่ว่า quest ต้องมีจำนวนคนขั้นต่ำ เฮ้อ น่าหงุดหงิดจริงๆเลย ตอนนี้ใครกันแน่ที่ควรน่าหงุดหงิดคะ ถือว่าเป็นอุปสรรคที่น่ารำคาญสำหรับคิมมีโซ ในระหว่างนั้นก็ดันเจอ player คนหนึ่งที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเข้าพอดี ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่า player คนนั้นจะแสดงความสามารถอะไรออกมา ก็จัดเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจสำหรับเธอเช่นกัน ว่าแต่ quest ที่คุณชินซังฮยอนจะไปทำคืออะไรเหรอคะ อ่าสักสักครู่นะคะ นี่ค่ะ quest ป้องกันกำจัด monster ทั้งหมดที่พุ่งเข้าใส่หอคอยป้องกัน หากแกนกลางของหอคอยป้องกันถูกทำลาย quest จะล้มเหลว ประเภท monster monster ประเภทหมาป่า เป้าหมายจำนวน monster สามร้อย เลเวลที่แนะนำสำหรับ quest หนึ่งร้อย รางวัลเมื่อทำ quest สำเร็จ ห้าร้อย ล้านวอน อะไรกัน ไม่ใช่ quest รวบรวมหรือปราบปราม แต่เป็น quest ป้องกันเนี่ยนะ quest ประเภทนี้โดยปกติแล้วจะต้องจัดการ monster ทั้งหมดที่เข้ามาเพื่อเคลียร์ปาร์ตี้สี่คนที่ต้องมีคนทำ damage ระยะไกลอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นกฎเหล็ก แต่เขาคิดจะลุยเดี่ยวเนี่ยนะ ถ้าไม่มีฉันสักคนก็แทบจะเหมือนเอาตัวเองไปตายเลย ตื่นเต้นดีใช่ไหมครับ ค่ะ ฉันหูฝาดไปหรือเปล่า อ๋อ ก็เห็นจู่ๆเงียบไป ผมก็เลยคิดว่าคุณอาจจะตื่นเต้น แต่ถ้ามันลำบากเกินไปสำหรับคุณจะหาคนเพิ่มก็ได้นะคะ ไม่มีแท้งเหรอ หรือจะหาคนทำ damage ระยะไกลเพิ่มอีกคน ดีหรือไม่ก็ ไม่เลยค่ะ คุณสังหยอน ฉันไม่มีปัญหา คุณได้รับ quest แล้ว จะถูกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ quest ทันที มีคุณคิมมิโซไปด้วยคงไม่มีอะไรมันต้องไม่มีอะไรฉันไม่รู้เรื่องด้วยแล้วนะเฮ้ยหมอนั่นมันคิดว่าจะทำได้จริงๆเหรอวะมันจะเป็นไปได้ยังไงเลเวลมันก็แค่สิบเจ็ดจะทำ quest เลเวลหนึ่งร้อยได้ที่ไหนแต่ว่าคุณคิมิโซจะพาใครไปด้วยโดยไม่มีเหตุผลเหรอตอนนี้เธอเป็น player ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น rank A บวกที่อายุน้อยที่สุดเธอจะตาบอดขนาดนั้นเลยเหรอไงรู้เรื่องระบบจัดอันดับที่สมาคม player ปรับปรุงใหม่กันใช่ไหมเออก็รู้มั้งเป็นระบบที่สร้างขึ้นโดยไม่ว่าจากความแข็งแกร่งเลเวล player อย่างเดียวใช่ไหมใช่แล้วเงื่อนไขในการจัดอันดับมีสองอย่างอย่างแรกคือจำนวนครั้งที่เคลียร์ dungeon อย่างที่สองคือการประเมิน sense การต่อสู้โดยรวมของ player แต่คิมิโซคนนั้นได้ rank A บวกจาก sense การต่อสู้อย่างเดียวก็รู้แต่ A บวกไม่ใช่ A นี่นี่มันคืออะไรเออมันแน่อยู่แล้วก็เพราะว่าเหนือขึ้นไปยังมีพวกสัตว์ประหลาดที่ร้ายกาจกว่าอยู่ไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอ่าใช่แหละก็มันเข้าไปกับคิมิโซ แล้วนี่นาอิจฉาชะมัด quest ป้องกันรัตติกาลแห่งหมาป่า คำพูดมาพร้อมกับความรับผิดชอบเสมอถ้ามีสถานการณ์อันตรายเกิดขึ้นแน่นอนว่าฉันจะเข้าไปช่วย ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะทำให้เขามีสติขึ้นมาบ้างนะสามสิบนาทีก่อนอ๋อว่าไงนะคะตามที่พูดเลยครับจนกว่าผมจะเป็นคนขอร้องห้ามเข้ามาแทรกแซงเด็ดขาดถ้าตั้งใจสนับสนุนอย่างเต็มที่ ผมจะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหมคะครับ แค่สนับสนุนแล้วได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ดีแล้วไม่ใช่เหรอคิดว่าฉันทำแบบนี้เพราะเงื่อนไขเหรอคะไม่มีทางจัดการคนเดียวได้อย่างน้อยมันก็ตั้งสามร้อยตัวสามร้อยตัวเชียวนะคะเป็น quest ที่แม้แต่ฉันที่เลเวลหนึ่งร้อยก็ยังลำบากแต่ถ้าต้องจัดการคนเดียว ลองดูก่อนสิครับ ฮ่าก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นทุกครั้งที่คุณพลาดไปหนึ่งตัวจะต้องเพิ่มส่วนแบ่งให้ฉันอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าคุณพลาดเก้าสิบห้าตัวก็จะไม่ได้อะไรเลยเข้าใจไหม ขอโทษด้วยแล้วกันครับแต่เรื่องแบบนั้นจะไม่มีทางเกิดขึ้น เพราะผมจะไม่พลาดแม้แต่ตัวเดียว โอ้ เสียงร้อง น่ารักผิดกับรูปร่างเลยนะเนี่ย ร้องเอ๋งกันเลยเหรอ <laughs> ดูเหมือนเขาจะไม่ใช่ player ที่มั่นใจเกินตัวแฮะ การโจมตีเมื่อกี้เป็นการโจมตีที่สมบูรณ์แบบมาก ท่าทางที่ใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบด้านระยะของการใช้ดาบใหญ่ เป็นท่าทางที่สมบูรณ์แบบที่แสดงให้เห็นถึงการโจมตีและป้องกันที่เป็นหนึ่งเดียว ที่จินโฮพี่ชายที่เป็น player นักดาบในกิลด์เดียวกันพูดถึงอยู่ตลอดเวลา ยิ่งกว่านั้นเขายังลดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นให้เหลือน้อยที่สุด จนกว่าจะถึงการโจมตีที่ฟันศัตรูหลายตัวได้ในครั้งเดียว แต่ก็ยังไม่พอให้เขาพกความมั่นมามากขนาดนั้น monster มันเยอะเกินไป ในที่สุดมันก็จะมีประมาณที่มากเกินกว่าที่ player level สิบเจ็ดจะรับไหว คงรับไม่ไหว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกแปลกๆมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ทำไม monster พวกนั้น skill Demon Bash เปิดใช้งานแล้ว ถึงไม่ขยับกันเลย อย่างกับว่าพวกมันชะงัก ฮะ ชะงักงันงั้นเหรอ อะ เกือบไปแล้ว แต่เมื่อกี้ยังไงก็เป็นชะงักงันแน่ๆ ถ้าลองนับดูคร่าวๆก็คงประมาณ สี่ วินาที หมายความว่าถ้าเขาสามารถใช้ชะงักงันได้นาน สี่ วินาที ก็ยาวนานกว่าพี่จินโฮ นี่หมายความว่าความสามารถกำจัด monster ไปพร้อมๆกับการทำให้เกิดสถานะผิดปกติได้อย่างสบายๆเลยนะ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ ทำไมน่าเบื่อกันงี้ล่ะ ในที่สุดก็ออกมาสักที Black Wolf Black Wolf ในชาติที่แล้ว ฉันไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่ ฉันกำลังรู้สึกดีใจ เพราะว่ามันเป็นไปตามคาดอยู่สินะ คุณติดสถานะ สถานะผิดปกติชะงักงัน เนื่องจาก Black Wolf หือมันมี skill ชะงักงันเหมือนกับฉันเลย เนื่องจากผลของ artifact ที่ครอบครองสถานะผิดปกติชะงักงัน จึงไม่ทำงาน ใช่ Black Wolf ก็ใช้ชะงักงันได้เหมือนกัน ฉันมัวแต่ประหลาดใจจนลืมไปเลย เป็นแบบนี้แล้วฉันจะไปสั่งสอนใครได้เนี่ย มันอันตรายเกินไปแล้ว ต่อให้มีวิธีที่จะใช้ชะงักงันได้ แต่หนทางที่จะแก้สิ่งนั้นได้สำหรับเลเวลต่ำนั้นมันยากมาก เนื่องจากฟื้นฟูสถานะผิดปกติชะงักงัน จึงถูกยกเลิก นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ถ้าทางดาบใหญ่ที่ใกล้เคียงกับคำตอบระยะเวลาของชะงักงันที่ยาวนานผิดปกติ แล้วยังสามารถลบสถานะผิดปกติได้อีก player level สิบเจ็ดเนี่ยนะ ตกใจเหรอ <laughs> ตอนนี้เหยื่อที่ควรไม่สามารถขยับได้เพราะชะงักงันกลับเคลื่อนไหวได้ปกติความตื่นตระหนกเพียงชั่วขณะนั้นได้ตัดสินผลแพ้ชนะแล้วก็ตามที่พูดเลยมันกลายเป็นสถานะชะงักงันที่ไม่มี skill ชะงักงันซะงั้น โถ่เอ้ย เลอะเสื้อผ้าฉันหมดเลยนะเนี่ย นึกว่าจะสไลด์ผ่านไปได้ซะอีก ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้วลองเล่นแบบสกปรกดูหน่อยเป็นไง <laughs> อะไรกันเนี่ย